หรือ ภาคใต้ นี่คือศิลาชัยดาบชาญกองปราบครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชพัฒน์ครับ เพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับ จากดอนจานกาฬสินธุ์ ออกซ้ายหน้าไปก่อนครับศิลาชัยเจอซ้ายหน้าคืนครับ เป็นมวยขวาเหมือนกันครับ พยายามเดินเร็วขึ้นแหละครับแม่แม่แข้งซ้ายหน้าไปเจอขวาคืนครับ ซ้ายหน้ามาเจอขวาโต้ ขยับเข้าไปครับศิลาชัยเจอศอกศอกขวาศอกขวาครับแม่แต่ก็ถือว่าตั้งแขนไม่ดีครับศิลาชัยครับผ่อนหนักเป็นเบาได้ครับ
ดูครับจังหวะหมุนมาครับ หาเหลี่ยมยังไงดีสอดแขนเตะขวาไปก่อนครับตอนนั้นศิลาชัย ขยับโอ้โหบวกกันครับคนละที ซ้ายเตะขวาคืนมาครับเพชรโชกุน
ครับเป็นเพชรโชกุนกับศิลาชัยนะครับกราฟิกขึ้นผิดนะครับ เพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นกับศิลาชัยดาบชาญกองปราบนะครับ ถัดมาพยายามครับบิด สับศอกขวาครับ พยายามจะแทงต้นขาครับเข่าขวาไปก่อน ยัดซ้ายครับศิลาชัยพยายามจะสับศอกแม่ก็เนี่ยครับโดนจนได้ครับโอ้โห ศอกซ้ายครับ โอ้ศอกงัดทัดมาลาครับ ออกขึ้นมายังเป๋อยู่ครับยังเป๋อยู่ครับเพชรโชกุนครับ มาแล้วครับขยับจะขลอยสองชั้น บวกศอกขวาครับศอกขวาขึ้นมาครับเพชรโชกุนศอกขวาของศิลาชัยศอกขวาศอกขวาครับศอกขวาครับแทงเข่าซ้ายครับเข้ายอดอกเตะขวา
โอ้รัวครับจังหวะวินาทีทองครับเข่าลอยสองชั้นครับสับศอกสับศอก ตอนนี้ไหวไม่ไหวครับพยายามป้องกันแล้วโอ้โหโดนนี่ไม่ไหวแล้วครับ โอ้โดนไปชุดใหญ่ๆครับนี่ครับทีมงานครับ โอ้จบเลยครับจบเพียงแค่ยกที่สามครับเหลืออีกยี่สิบห้าวินาทีครับจะหมดยกครับ
ก็ชัยชนะไปอยู่ที่สะเดาสงขลาครับเนี่ยครับแม่ ทีมงานสอเดชพันธ์ครับของแท้ครับ <laughs> ชูมือไปครับ โอ้โห หลากหลายครบเครื่องครับ แล้วก็เป็นฝ่าย น้องไปครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันหน่อยฮะ
ดูครับจังหวะเข่าลอยสองชั้นครับนี่หลังจากได้นับไปแล้วนะครับ ขยับสับศอกสับซ้ายครับ แล้วต่อยท้องครับ มีหลอกสลับล่างขึ้นบนแล้วศอกขวานี่ครับ อ่าคือโดนนับมาแล้วครับแล้วก็ยังไม่ฟื้นครับ แล้วก็โดนพายุอีกชุดใหญ่ๆครับโอ้นี่ครับ พยายามปิดป้องป้องกันตัวให้ดีที่สุดครับแต่พอมาโดนขวานี่ก็ไม่ไหวครับทรุดลงไปเลยครับ ดูอีกมุมครับโอ้โหนี่ครับ สับศอกขวาครับสับซ้ายครับ ต่อยท้องครับท้องเปิดครับพอด้านล่างแล้วระวังขึ้นบนทันทีครับ